ไตเสื่อมเท่าไหร่ถึงจะโดนฟอกไต ผมว่าเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับ วันนี้จะมาเฉลยให้ฟังนะครับ ค่าไตเสื่อมเนี่ยนะครับเขาจะวัดด้วยค่าที่เขาเรียกว่า จี เอฟ อาร์ นะ ย่อมาจากคำว่า glomerular filtration rate นะครับ ก็คืออัตราการกรองของ glomerulus นะของไตนั่นแหละนะครับ ค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยนะมันจะคำนวณมาจากเพศ อายุนะครับ น้ำหนักตัว แล้วก็ค่าครีเอตินีนในเลือดนะ เราไม่ต้องคำนวณเอง มันมีสูตรที่ไว้คำนวณด้วยเครื่องเลย เราเพียงแต่ไปบอกอายุ บอกเพศ บอกน้ำหนัก แล้วก็บอกตัวเจาะเลือดดูค่าครีเอตินีนนะ มันจะได้ออกมาเลย แล้วเขาเครื่องจะคำนวณออกมาเป็นค่า จี เอฟ อาร์ นะครับ คนที่จะโดนฟอกไตจะโดนเมื่อ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า นะครับ อันนั้นถือว่าเป็นไตวายระยะที่ ห้า แล้ว ซึ่งมีแนวโน้มจะโดนฟอกไตมากเลยนะครับ การฟอกไตจะทำให้เอาเลือดเอาของเสียออกจากร่างกาย ทำให้เราอยู่ได้นานขึ้น อยู่ได้สบายขึ้นนะครับ ทีนี้มันมีค่า จี เอฟ อาร์